ที่เขาว่าคนไทยนั่นชอบใช้คำสร้อยเป็นยังไง ไปดู เรามาเริ่มกันที่ไปตัดผม
มึงจะโบ้งเบิ้ลทำไมวะ มึงมาทำลงทำไรเนี่ย
ตัดพงตัดผมหน่อยช้างคิวเข่าวางเปล่า
คิวเขาเราว่างอยู่แล้ว เอามา
โอ้ยมึงก็ลองมาเซช่วยกันเข็นเนี่ย
มึงก็อยู่ข้างหน้าดิ
เอามึงก็บอกดีๆเซ
ไอ้ยี่ป้าย โอ้ยมึงออกโดนนิ้วยกโฉกดิ
มึงออกแรงปะเนี่ย
ยกตู้ยกตู้ ไอ้ที่ป้ายตู้รถ
ก็โถ่เฮ้ย
ถูกบงถูกบอกนี้เข้าท่าเลยเดี๋ยว
ได้เหรอหัวอย่างมึงเนี่ยนะตัดได้
ส่งเสริมแบบนี้เขาเขาบงเขาเบ้าหน้าตาไหมเนี่ยช่าง
ส่งพงส่งผมอะกูไม่เท่าไรหรอก รถเลิศที่มึงเอาเข้ามาทำไม
อันนี้มา GPX รุ่นองรุ่นอื่นผมจอดไว้ข้างหน้านู่นแหละแต่จะจ้องจอดได้ปะล่ะตรงเนี้ย
มึงจะมาจอดเจิดอะไรในร้านกูแล้ว แล้วมึงจะตัดยังไง จอนี้ออกไปนะ
จอนเจินไทยเธอเอาไปเถอะ
ไปซื้อกับข้าว
มึงจะซื้อเสืออะไรไปทำกงทำกินเนี่ย
มู่เมื่อใกล้เกยพักเพิกมันก็เลือกมา
มึงก็ลงเลิงไปดูดิอะ เจ๊ผมเอาใบกระบงกะเพราหนึ่งกำอะ
อ่ากะเพรานะ
แล้วก็หมูเหมือไก่เกยยังอะโลอะ
หมูไก่อะไรอย่างอีก
น้ำปงน้ำปลาเอามานึ่งขวดดิเจ๊
เจียวขวดน้อยหรือขวดใหญ่
เอาขวดยงขวดใหญ่ไปเลย
เอากระทงกระเทียมพริกเพิกด้วยเจ๊
พริกกระเทียมนะ
แล้วก็ผักกงผักกาดผักบงผักบุ้งอะเอาไหมหมดเลย
ผักกาดผักบุ้งนะ
เอาปลาลงปลาหลามาด้วยเจ๊
มะม่วงมะม่วงด้วยเจ๊
เขาคงเขาคั่วเนี่ยเอามาเพื่อเพื่อทำน้ำจ้งน้ำจิ้ม
กล้วยเกยพรุ่งนี้ก็วันพระเดี๋ยวเอาหวีหนึ่ง
เอาเฮ็ดเทิดมาด้วยเนี่ยทางทุ่งเลยเจ๊
เอาน้ำพริกน้ำเพิกด้วยเนี่ยนักคงน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ดอกมงดอกไม้เนี่ยหยิบใส่ทุ่งให้ผมด้วย
พริกปงพริกป่นก็ได้ด้วยนะ
มาข้ามโป้งมาข้ามเปียกในใส่ทุ่งให้ผมเลย
ก็ต้องตบทงตบท้ายด้วยของวงของหวานนะเอาหนึ่งถาด
อย่างวุ้งอย่างวงมาให้ผมด้วยเพื่อไม่มีมาทุ่ง
อุ้ยแล้วน้ำตกน้ำตาลในบ้านเหลือเปล่า
ไม่ลงไม่เรื่อยแล้วเอาน้ำต้มน้ำตาลมาโลต้องโลเอามาเลยเจ๊
โอ๊ยน้ำตรงน้ำตาลมันหมดแต่พวกมึงอยากมีน้ำตาไหมสั่งเสื่องอะไรมันยากเยอะไปหมด
ชวนเพื่อนเที่ยว
มึงจะไปน่องไปไหนของมึงเนี่ย
มึงจะไปไหนไปไหนมึงก็มึงก็แนะนำมา
โอ้แล้วก็เรียกกูมาไม่คงไม่คิดมาก่อนด้วย
คิดเคิดอะไรมึงต้องไปคงไปคิดมาให้กูสิ
จะปงจะไปก็ขึ้นมงขึ้นมา สรุปมึงจะไปน่งไปไหนเนี่ย
แล้วแต่มึงอะมึงจะไปไหนไปไหนแล้วแต่มึงอะ
น้ำต้มน้ำตกปะล่ะน้ำเนิ้มก็หลังไส้เลย
หนาวเนอะวะนะเด็กกูไม่ลงกับมึงหรอกเล่นนงเล่นน้ำอะไรของมึงเนี่ย
เราจะไปดูน่องดูนั่งไหมล่ะ
หนังหนึ่งอะไรอาทิตย์นี้กูดูมาทุกลงทุกเรื่องแล้ว
ภูคงภูเข้าไหมล่ะอากงอากาศกำลังดีเลยเนี่ย
ภูคงภูเขาอะไรยุงเยิงเยอะจะตรงจะตาย
มึงจะไปทะลงทะเลไหมล่ะเศร้าเศร้าบิกินงบิกินี่นี่ให้ลืมเลย
ไม่อะแดดเดือดร้อนจะตายมึงบ้าเบ้อหรือเปล่าเนี่ยโคตรสับสงสับโซก อ่ะ
มึงลงก่อน ไม่ต้องปงไม่ต้องไปแล้วมึงอะอยู่นี่แหละ
แล้วกูจะกลับบุ้งกลับบ้านยังไงมึงมาทิ้งกูยังงงอย่างนี้เนี่ย
เรื่องของมึงไอ้ขี้โป้งขี้ป้าไอ้
กูผิดกูเพื่ออะไรวะ หรือกูเรื่องมากเรื่องเมือกไปเอง บัดซบ
พนักงานส่งของ
ครับผม
เออ
พัสดุมาส่งพี่
เขามงเขามาได้เลย
ตรงนั้นชื่อส่งชื่อซอยอะไรนะพี่
กะซ้อยหยอกซ้อยยักษ์นั่นละ
อ๋อตรงหมู่แปดหมู่เปิดแล้วนะ
เออตรงมุมปงมุมแปดนั่นละถึกแล้วมามา
รู้ดงรู้ดีเลยเออพี่พี่แล้วหน้าบ้านหน้าเบิร์นพี่มีอะไรจุดสังเกตสังเกตไหมล่ะผมจะได้ส่งได้ง่ายเงยกว่านี้
มันสิมีต้นหมอกต้นไม้อยู่สองต้นทางหน้ามันสิมีทางขยอกทางขยะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมรีบปงรีบไป
โอเคโอเคฟ้าหมอกฟ้ามาเนี่ย
เฮ้ย ใครมันออกแบบเบิบมวกเมือกนี่มาวะ ส่งมันไม่ค่อยถงเข้าท่าหรือวะ ของเหิงมาส่งแล้วพี่
นี่กูกะล่อตั้งนอกตั้งนานแล้ว
ก็บ้านในถุงมาแล้วที่ก็ติดชัดๆติดซอยเซยก็เข้ายาก
นายงยอดมันเท่าใดน่ะ
หกร้อยสิบสี่บาท
บ่มีเงินสอกเงินสดนี่เปลี่ยนเป็นออกเป็นโอนได้ปะ
โอนเอินได้หมดแหละเลยเวลางงเลยเวลางานแล้วเนี่ยอยากกลับบงกลับบ้านแล้ว
มึงเป็นคนทงคนไทยบ่นี่สิว่าให้มันหยอกมันยากให้หยังไปหนี
อ่ะแล้วมึงไม่โอนไม่โอนให้กูเหรอเฮ้ย ตังเติมเนี่ยมึงไม่จ่ายกูก็แล้ว
อ่ะอ่ะไม่รู้จะพูดให้มันยากมันเยอะกันทำไมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะ ปีใหม่เนี่ย ใครจะเดินทางไปไหนมาไหน ทาง GPX และหัวกรวย ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง สุขกาย สุขใจ สมหวัง สวัสดีปีใหม่ครับผม GPX Rock รักไม่ห่างล็อก มิตรภาพที่ดีสำหรับการเดินทางของคุณ